ช็อก ธันวา เผยตัวเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้า ในช่วงหลังมานี้เรามักจะได้ยินหรือพบว่าเกิดกับคนดังในวงการบันเทิงหลายคน เรียกได้ว่าเป็นภัยเงียบของสังคมอีกหนึ่งอย่างเลยก็ว่าได้ อย่างพระเอกหนุ่มทัน ธันวาสุริยจักร ที่ล่าสุดได้แชร์ประสบการณ์การตรวจพบว่าตนเองเป็นโรคซึมเศร้าในระยะแรกเริ่ม ซึ่งตัวของพระเอกหนุ่มเองก็เกิดอาการตกใจไม่น้อย เพราะไม่คิดว่าตนจะเป็นโรคนี้ซึ่งหนุ่มธันวาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเล่าเรื่องราวที่ตนไปพบหมอจิตแพทย์ว่า วันก่อนถ่ายละครที่โรงพยาบาลเลยถือโอกาส check up สุขภาพร่างกายปกติดี แต่หมอแนะนำให้ไปพบจิตแพทย์เกี่ยวกับโรคซึมเศร้า เราก็คิดว่าเราเนี่ยนะเป็น เลยไปตามเขาบอก อ้าวผมเป็นซึมเศร้าอ่อนๆ อาการแรกเริ่มจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งขอให้ไม่เป็นอะไรมากนะครับน้องดีแล้วครับที่ตรวจพบแต่เริ่มอย่าห่างหมอครับ น้องธันวาเป็นคนมีสมาธิทุกอย่างจะเยียวยาและรักษาได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคอยู่ทันทำใจให้สบาย